สวัสดีค่ะ พบกับรุกฆาตตลาดหุ้นนะคะ ประจำวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ ตลาดหุ้นไทยวันนี้มองความผันผวนอยู่ในกรอบ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เป็นแนวรับแล้วก็แนวต้านที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ จุดนะคะ ก็ เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นสหรัฐก็ถือว่ามีความผันผวนค่อนข้างเยอะนะคะ ปรับตัวเพิ่มขึ้นไปสำหรับดัชนีดาวโจนส์นะคะ ปรับตัวเพิ่มขึ้นไปเป็นร้อยกว่าจุดนะคะ แล้วก็ ปรับตัวย่อลงมาติดในแดนลบนะคะ ก่อนที่จะดีดตัวขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งในที่สุดปิดบวกไป ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า เอ่อ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ จุดนะคะ โดยประมาณนะคะ ก็ถือว่าปรับตัวขึ้นตอบรับการกล่าวสุนทรพจน์นะคะ ของประธานาธิบดีคนใหม่นะคะ ของสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์นั่นเองนะคะ ซึ่งก็จริงๆอาจจะไม่ได้พูดอะไรที่ดูเด่นชัด หรือว่าโดดเด่น หรือว่ามีรายละเอียดมากนะคะ ในเรื่องของนโยบายทางด้านเศรษฐกิจ แต่อย่างน้อยที่สุดคือไม่ได้พูดในเชิง negative ออกมานะคะ ที่ทุกคนจับตามองก็คือในเรื่องของ trade war ที่จะเกิดขึ้นกับ ตัว จีนนะคะ ซึ่งตรงนั้นไม่ได้มี mention ถึงนะคะ ตรงนั้นถือว่าตลาดก็ค่อนข้างจะผ่อนคลายต่อแรงกดดันตรงนี้ลงไป อย่างไรก็ตามเนี่ยมันยังไม่ได้มีความชัดเจนอะไรเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นยังคงต้องจับตาต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นระยะต่อจากนี้เนี่ยเรามองว่าเดิมที่เราเคยให้ความสำคัญกับ factor ของนโยบายทางด้านการเงินค่อนข้างเยอะนะคะ ก็คือเรื่องของนโยบายทางด้านการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดนะคะ อาจจะต้องเพิ่มความสำคัญในเรื่องของนโยบายทางด้านการคลังกับจากรัฐบาลสหรัฐเพิ่มมากขึ้นนะคะ หลังจากโดนัลด์ทรัมป์เข้ารับตำแหน่งจริงนะคะ วันที่ ยี่สิบ มกราคมนี้ที่จะถึงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมี factor ในการติดตามเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของตลาดหุ้นไทยนะคะ ถึงแม้ว่ามองว่า sentiment จะอิงไปในทางบวกนะคะ แต่ว่าการปรับตัวขึ้นของดัชนีในรอบนี้ถือว่าค่อนข้างเร็วนะคะ ใช้เวลาในการปรับเพิ่มขึ้นเนี่ยจาก หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง หรือว่าราวๆเกือบเกือบ เกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ประมาณ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ใช้เวลาเพียง สิบสอง วันทำการนะคะ ก็เป็นแรงหนุนจากการทำราคาปิดบัญชีในช่วงปลายปีนะคะ แล้วก็ร่วมกับ แรงซื้อของนักลงทุนต่างชาติในส่วนของ Fund Flow นะคะ ต้องบอกว่า Fund Flow ของต่างชาติเนี่ยมีซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่องแต่ปลายปีที่แล้ว สอง วัน จริงๆก็คือ สอง วันทำการสุดท้ายของปีที่แล้วนะคะ แล้วก็ต่อเนื่องไปจนถึง ต้นปีนี้นะคะ ยังซื้อสุทธิต่อเนื่องแต่ว่า แรงซื้อเนี่ยเริ่มแผ่วลงในระยะหลังนะคะ อาจจะต้องจับตามองเรื่องของเทรนด์ของ ค่าเงินนะคะ ซึ่งต้องยอมรับจริงว่ามีความผันผวนเยอะนะคะสำหรับตัวค่าเงินดอลลาร์สหรัฐนะคะ ซึ่งมันก็จะมีผลกระทบต่อค่าเงินบาทของเรานะคะ จะเห็นว่า ในช่วงก่อนหน้านี้ในระหว่างที่มีโฟลว์เข้ามาเนี่ยก็ค่าเงินบาทก็ค่อนข้างที่จะแข็งค่านะคะ ก็สอดคล้องกับ ในช่วงนี้นะคะ ตัวตัวบาทเนี่ยในวันนี้ก็แข็งค่าเหมือนกัน ก็ค่อนข้างจะเป็นปัจจัยสนับสนุน แต่ว่าเรายังคงค่อนข้างเดาในเรื่องของ ปัจจัยอื่นนะคะที่เป็นบวกที่จะมาเสริมภาพความแข็งแกร่งของตลาดหลังจากที่ปรับขึ้นมากว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยถ้ามันไม่ได้มี factor อื่นเข้ามาจริงๆในการผลักดันความแข็งแกร่งของของการฟื้นตัวเนี่ยมันก็จะทำให้มีโอกาสในการเห็นแรงขายทำกำไรออกมาเป็นระยะในในกรอบที่ถึงแม้ว่า sentiment โดยรวมจะเป็นเชิงบวกนะคะเพราะฉะนั้นในระยะสั้นๆแบบนี้เนี่ยก็คิดว่าคงอยู่ในกลยุทธ์แบบขึ้นขายลงซื้อไปก่อนดีกว่าหลังจากที่ดัชนีขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะคะรอความชัดเจนของปัจจัยหรือว่ามีการปรับฐานลงมาสักนิดนึงเนี่ยการ ซื้อหรือว่าเก็งกำไรน่าจะทำได้ได้ดีกว่านี้นะคะในในภาพที่ เปรียบเทียบกับการวิ่งเข้าไปไล่ราคาตอนนี้อาจจะดูมีความเสี่ยงค่อนข้างเยอะนะคะ ในแง่ของหุ้นที่อยู่ในพอร์ตระยะสั้นเนี่ยเรายังคงตัว เอ่อ Major เซเป้ เอ่อ Stake นะคะเอ่อเมื่อวานเราได้ Home Pro แล้วก็ Short Sell ดี แท็ก นะคะถือต่อทั้งห้าตัวทั้งห้าตัวนะคะในส่วนของหุ้นติดชาร์ตนะคะเมื่อวานนี้เราถูกตัดขาดทุนตัว แอล พี เอ็น ออกไปนะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะที่ สิบสามบาทสามสิบ นะคะเพราะฉะนั้นยังคงเหลือถือสถานะต่อนะคะก็คือเอ่อ อาร์ เจ เอช นะคะ ดับเบิลยู เอช เอ นะคะ ที เค เอส เอ่อ ที อาร์ ซี แล้วก็เอ่อตัว Short Sell บี ฟิต นะคะ ค่ะก็จบการรายงานรุกฆาตตลาดหุ้นประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ